คำเตือน คลิปนี้จะมีคำหยาบคายนะครับ เด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีนะฮะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chery Mistery นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า The Last Train นะครับ แปลว่าก็ตรงตัวเลยเนาะ แปลว่ารถไฟขบวนสุดท้ายนะครับ คำอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่า title มันแทบไม่บอกอะไรเลยเนาะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเรากำลังอยู่ในรถไฟขบวนสุดท้าย คราวนี้เนี่ยรถไฟขบวนสุดท้ายเนี่ยมันแปลว่าขบวนสุดท้ายของชีวิตเราหรือว่าขบวนสุดท้ายของชานชาลานี้ ก็ไม่รู้นะฮะยังไงแล้วก็ ไปกันเลย นะฮะ โอเคเราอยู่กันในเหมือน เราอยู่ในรถไฟสักโบกี้หนึ่งอะ <coughs> เหมือนในรถไฟสักโบกี้หนึ่งแล้วก็ เหมือนมีคนนอนอยู่น่าจะเป็นคนไร้บ้านนะ homeless X อ๋อ ปุ่ม X คือ interact ก็คือเหมือนแบบปฏิสัมพันธ์ด้วย ไป ใครอ่ะ น่าจะเป็นผู้โดยสารท่านอื่นในการผู้โดยสารท่านอื่นมาดูบุหรี่นะฮะ Damn this lighter doesn't work ก็คือไฟแช็กมันไม่ติด นะครับ โอ้เด็กน้อย พ่อแม่หนูอยู่ไหนอะลูกทำไมมาวิ่งเล่นคนเดียวแบบนี้ล่ะลูกฮะ อันตรายนะลูกผู้ปกครองอยู่ไหนคะ1 2 3 buckle my shoes อุ้ยอ้วกเหรอ เออ <laughs> อ้วกจริงด้วย เขาเดินไม่ได้เอออ้วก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 ไม่หยุดรูปหลังรูปหลังรูปหลังเออ เมาหนักอยู่นะ ขบวนต่อไป มีคุณตานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ <laughs> หนังสือพิมพ์เยอะมากเลยดูดิ หนังสือพิมพ์เยอะมากเนี่ยคุณตา อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันมันกำลังหาอะไรอยู่ปะ เฮ้ยพ่อหนุ่ม เคยเห็นหนังสือแบบฉบับล่าสุดหรือเปล่า ฉันหามันแบบว่าแทบจะทุกที่เลย ถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ยฝากเอามาให้ฉันด้วยนะ ได้เลยครับคุณลุง เดี๋ยวผมหามาให้นะฮะ เอ้าอันนี้ไม่ใช่ทางไปเหรอ เหมือนมันล็อกอยู่ปะเอ้าแล้วจะไปทางไหนอะ อย่าลืมหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดด้วยนะได้เลยครับ แล้วออกทางไหนอะ กลับทางเดิมเหรอ ว่าไอ้ผู้หญิงอ้วกนี่มันต้องมีอะไรแน่เลยว่ะ มันให้เรากลับมาตรงนี้บ่อยมากเลยอะ หรือไม่ก็ไอเด็กคนนี้แหละ ไอเด็กผีสิง เด็กผีสิงแน่นอน1 2 3 4 lock the door เอ้าประตูล็อก ทำไมเด็กคนนี้มันรู้อะ มีอะไรแน่ๆ มันมีอะไร มันมีเงื่อนงำนะครับ น้องคนนี้มารู้เรื่องการล็อกประตูของเราได้ยังไงนะฮะ สรุปไฟแช็กใช้ได้ยังไง <laughs> ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ กลับมาโบกี้เดิมมะเนี่ย Oh hey brother I didn't see you there. อ้าวพี่ชายฉันไม่เห็นนายเลยตรงนั้นน่ะ มีอะไรต้องการหรือเปล่า หรือว่าต้องการหนังสือพิมพ์ใบใหม่ อ้าว นี่ไง Well sure brother ได้ครับได้ ฉันจะให้คุณอันนี้แล้วกัน อ๋อ ฉันสามารถให้คุณได้หนึ่งอัน หรือไม่ก็แบบจะหนาวไป อยากได้อันไหนอะ อันนี้แล้วกัน this one อ๋อได้หนังสือพิมพ์มาแล้วนะครับหนึ่งฉบับ โอเค ฝันดีนะพี่ชาย ไปฮะ เราได้หนังสือพิมพ์มาแล้วนะครับหนึ่งฉบับ เราก็จะเอาไปให้คุณลุงคนนั้น ไอ้เด็กคนนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยอะ มันต้องมี ต้องเจอต่อ 5 6 get your fix get your fix นะที่นี้มันแปลว่า ซ่อมเหรอหรืออะไร 7 8 don't be late ฟังให้จบเลย จะได้รู้ว่ามันมีอะไรเปล่า 9 10 you are not my friend อ้าว มันหมายความว่าอะไรอ่ะ น้องเป็นธิดาซาตานไหมเนี่ยธิดาซาตานอาจจะขยี้หรือให้แหลก <laughs> น่ากลัวเด็กคนนี้มีพิรุธหล่อนมีพิรุธนะ หล่อนมีพิรุธนะ ฉันรู้นะ จะอ้วกถึงปลายทางเลยไหมเนี่ย <laughs> หมดตัวแล้วมั้งน้อง หมดไส้หมดพงเลย หมดไส้หมดพง ลงครับ นี่ครับเป็น the paper you are holding exactly what I'm looking for เขาบอกว่าเอ้ยพ่อหนุ่มเนี่ยไอ้หนังสือพิมพ์ที่นายถืออยู่อ่ะเป็นสิ่งที่ฉันกำลังหาอยู่นะ เฮ้ยขอบคุณมากๆเลยพ่อหนุ่ม อันนี้เอาไปให้อะไรวะ เอาไฟแช็ก อ๋อฉันไม่ได้ใช้มันอีกต่อไปแล้วอ๋อ เอาไปให้น้าไฟแช็กอีเด็กคนนี้แก ธิดาซาตานนี่ ร้องเหมือนเดิมเลยเฮ้ยเด็กน้อย ไฟแช็กที่นายถืออยู่น่ะฉันขอนะ เอาไปเลย เฮ้ยตรงจุดมันได้ นายรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยกำลังจะเป็นเหมือนบุหรี่ชิ้นสุดท้ายของฉัน ฉันกำลังจะลาออกจากงานหรือเปล่าวะ retire from the force ก็คือหลังจากที่จบขบวนนี้แล้วนะฉันจะไปเจอครอบครัว นั่นดูนี่สินี่มันรูปของหมาน้อยของฉัน ไม่น่ารักเลยเหรอเฮ้ยจะบอกว่าอะไรวะ มันเขาน่ารัก อะไรผมแปลผิดแล้ว น่ารักใช่ไหมล่ะ อะไรประมาณนี้ อ่ะยังไงก็เถอะ การดูดบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ก็การสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ การสูบบุหรี่เนาะทำอันตรายต่อปอดนะคะ ก็ อย่าไปหัดอย่าไปลองนะคะ แต่ถ้าใครที่สูบอยู่ก็พยายามลดลดเลิกๆนะคะ แต่ถ้าใครเลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ตัวเองมีความสุขแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับคุณแล้วกันนะ The last who sick between those the two cars the last แปลว่าอะไรอันนี้เราไม่รู้อะ เขาเหมือนเขาทิ้งอะไรไว้เขาหล่อนทิ้งอะไรบางอย่างไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็กระซิบว่า ฉันเห็นเด็กด้วยนะ ฉันเห็นเด็ก เอ้ย ฉันเห็นเด็กเอามันไป What could a child want with something like that? ทำไมเด็กคนนั้นต้องเอาอะไรแบบนี้ไปด้วยอะ ทำไมเด็กเด็กต้องการอะไรแบบนี้ ใช่ อย่างไรก็ตาม ก็ตามสบายนะ ดูแลตัวเอง เจอกัน อิธิดาซาตานเนี่ย ธิดาซาตานนี่แน่นอน เธอใช่ไหม หล่อนมีพิรุษนะ ฉันจะไม่กล้าเข้าใกล้หล่อน ตบหัวทีหนึ่ง เฮ้ย Mister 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 you want what daddy drop? เฮ้ย คุณอยากรู้ไหมว่าเด็กคนผู้หญิงคนนั้นทิ้งอะไรไว้ เอ้า อิธิดาซาตานแล้วมันรู้เรื่องที่เราคุยกับ น้าคนนั้นด้วย หล่อนมีพิรุษนะ หล่อนมีพิรุษ ได้นะ แต่เหมือน นายต้องตอบคำถามฉันก่อน พร้อมยัง ไปเลย Which way do you think the train is going? คุณคิดว่ารถไฟจะไปไหน อันนี้เดาเลยนะ ถ้าไปทางขวาก็คือตะวันตกใช่ไหม ซ้ายคือตะวันออก กูผิดปะวะ มั่วไปมั่วปะเนี่ย ไป west แล้วกัน West side West side West side So that's what you think? นั่นเป็นสิ่งที่นายคิดใช่ไหม <laughs> ผิด จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นคำถามที่มีเขาเรียกอะไรอะ มีเล่ห์กล พวกเราไม่ได้กำลังจะไปทิศตะวันออกทิศตะวันตก เรารู้ไหมว่าพวกเราอ่ะ จริง ๆ แล้วกำลังจะไปไหน <laughs> เอ้าแปลผิดแล้ว ก็บอกว่าแล้วที่จริงเราจะไปไหนล่ะ ไอเด็กคนนี้ก็บอกว่า <laughs> นายนี่มันตลกดีนะ นี่ไม่รู้จริงๆเหรอว่าที่เราจะกำลังจะไปเนี่ย นายควรจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าเราอ่ะ แบบว่ากำลังจะไปไหนอ่ะ นายควรจะรู้ที่ที่นายกำลังจะไปก่อนไม่ใช่เหรอ ก่อนที่จะอยู่บนรถไฟชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้ด้วยวะ <laughs> หลังจากที่หรือว่าตั้งแต่ที่คุณตอบคำถามฉันนะ นี่เอาไป เอ้า pill bottle ก็คือเหมือนได้กระปุกยานะฮะ เขาบอกว่านายควรจะเอากระปุกยานี้ไปให้หล่อน เร็วที่สุดนะอ้าวอีผู้หญิงอ้วกแน่ๆเลย She's getting pretty sick เขาป่วยหนักมาก ขอบคุณมากนะที่ดาซาตาน แล้วเจอกัน เดี๋ยวกลับมา มึงห้ามแปลงร่างเป็นปีศาจจับกูกินนะ ไม่เอานะ เธอ เฮ้ย นายเจอยาฉันเหรอ โอ้มันดีขึ้นมากเลยนะฮะ ฉันดีขึ้นแล้ว เธอนี่มันเป็นผู้ช่วยชีวิต life saver นะฮะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว นายไม่ควรอยู่ที่นี่ อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะมึงจะแปลงร่างเป็นปีศาจอะ ฟังนะ นายต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ให้เร็วที่สุด ตามฉันมา ไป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 กูเชื่อ กูเชื่อกูอะ อีธิดาซาตาน กูว่าแล้ว ร่อนมีพิรุษ ร่อนมีพิรุษ หล่อนแน่นอน หล่อนไอจะขยี้ให้แหลก ไอ้พ่อหนุ่มสูบบุหรี่ก็หาย ชิบหายแล้วกู Train to Busan ไหมเนี่ย Train to บู อีลุง homeless man ชายไร้บ้านก็หายไป กูโดนแล้ว กูโดนทั้งตี้เลย กูโดนธิดาซาตานทั้งเรื่องเลย อ้าว แล้วทำไงอะ มันต้อง jump scare แน่เลยว่ะ ออกได้ปะ อ้าว ออกไปโบกี้หลังได้ <gasps> เอ้ย ทำไมมึงไม่พกไฟฉาย ใครจะพกไฟฉายขึ้นรถไฟวะ เราต้องใจดีสู้เสือ มันต้องไม่มีอะไร กูอยากจะกระโดดลงข้างทาง เอ้ย ถ้าข้างทางมันน่ากลัวกว่าทำไงวะ อู้เสียงอะไรอะ เหมือนเสียงคนเดินอะเมื่อกี้ กูได้ยินเสียงคนเดิน เพื่อนๆได้ยินไหมฮะ ได้ยินเสียงคนเดินจริงๆนะเมื่อกี้ ผมไม่ได้หูฝาด ชิว <laughs> อะไรอะ อยากย่ายอยากย่าย อยากย่าย อยากย่ายเต็ม อยากย่ายเต็มเลยอะ อย่าบอกนะว่า ฉันกำลังจะไป ถ้ำแมงมุมในแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เกี่ยว เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดินอีกแล้วว่ะ หูฟังขวา มันไม่เปิดโอ้โหเรียบร้อย ชัวร์ชัวร์ถ้ามึงมาถึงประตูสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วมึงเปิดไม่ได้ชัวร์หันหลังกลับไปมึงโดนแน่นอน เฮ้ย ใครมา อีเด็กอีธิดาซาตาน ธิดาซาตาน แมงมุมกูว่าแล้วหนีไม่ได้ด้วย <gasps> ธิดาซาตาน ธิดาซาตาน ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก Quick get in here เฮ้ยเข้าในนี้นี่เร็ว อีผู้หญิงอ้วกมาช่วยเรา อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ ยายทานใสเอ้ยคนละคนกันวะ มันเกือบไปแล้วนะ That was close นะฮะ You almost become her food นายเกือบจะกลายไปเป็นอาหารของธิดาซาตานแล้ว ยายทานใสหรือไม่แย่กว่านั้นคือ ฟังนะขอบคุณมากที่ช่วยฉัน แต่นายต้องออกไปจากที่นี่ รถไฟที่นี้ไม่สามารถพานายไปหาบ้านนายได้ที่นายต้องทำก็คือ spin around 7 time หมุนตัว7ครั้งฮะ อ๋อกูฝันอยู่ปะเนี่ย มึงละเมอปะเนี่ยหมุนตัว7ครั้งให้เธออ้วกอ้วกแบบที่เธอทำเหรอ Don't forget เหมือนว่ามันจะถึงสถานีปลายทางของฉันแล้วให้กูไปด้วยดิ ไปด้วย อย่า หวังว่าเราจะเจอกันอีกครั้งนะ จำนะ7ครั้ง one time seven คนละอันนะมัน 7 years old นะฮะ เออดีหน่อยมันอย่างนั้นมันก็สว่างขึ้นไหม มันไม่ใช่ทางที่จะไป อ้าวเท่ากับว่ากูก็ต้องออกไปทางเดิมที่กูหนีไอ้ยายทานใสมานะ ยายทานใสอิชิดาซาตัน ประตูนี้ก็ล็อกเหมือนกันอ้าวจบเฮแล้วกูโดนแน่ๆ ไปไหนไม่ได้เลย ขึ้นบนเหรอหรือว่ามีช่องหน้าต่างให้ทะลุ มันต้องโดน jump scare แน่ๆจังหวะนี้ ไปไม่ได้ หมุนตัว1 2 3 4 5 6 7เกินแล้วปะ8 9 10โอ้ยได้ผลว่ะ It worked ไม่เคยเล่นเกมสยองขวัญแล้วมีความสุขขนาดนี้มาก่อน รู้สึกเหมือนออกจาก ที่แห่งนี้ได้ Blessing God bless you. The end. The L The L. Thanks for playing. Press X to play again. ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว กูจะไม่ไปเจออีธิดาซาตานอีทานใสแล้วนะฮะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมธิดาซาตานนะฮะ <laughs> The Last Train นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าให้เท่าไหร่สำหรับผมผมว่ามันก็สนุกดีนะ มีในเรื่องของการ interact กับ NPC ค่อนข้างเยอะเลย มีอะไรให้ทำนะครับ มีในเรื่องที่ค่อนข้างตื่นเต้น ให้ทำแบบเหมือนมีภารกิจให้ทำอ่ะ ก็สนุกมากๆเลยนะครับ เกมนี้ผมให้ 7.5 เต็ม 10 แล้วกัน ผมให้ 7.5 เต็ม 10 ก็คือสนุกมากๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วยังไงมาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะไปเล่นเกมอะไรรอติดตามนะผมเราเจอกันเอาอย่างเซยเจอกันครับผม